วิญญาณคนรักเก่า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเรื่องหลอนก่อนใครๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนฟังให้ทีมงานแถวนี้ผีดุด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแถวนี้ผีดุทุกคน ผมชื่อสอนครับ เป็นคนจังหวัดอุดรธานี ผมมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอดีตคนรักเก่าของผม ถึงแม้ว่าเราจะเลิกรากันไปแล้ว แต่เธอก็ยังอาลัยอาวรณ์ผม และอยากให้ผมกลับไปรักเธอเหมือนเดิม ทั้งๆที่เธอเป็นคนทิ้งผมไปมีรักใหม่ พอรักใหม่ของเธอไปไม่ถึงฝั่งฝัน เธอก็เลยเลือกที่จะกลับมาหาผม แต่การกลับมาในครั้งนี้ เธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าเธอเสียชีวิตไปแล้วครับ ถ้าเป็นเพื่อนๆล่ะครับ จะยังกลับไปรักกับเธออยู่ไหม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผมเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นผมได้คบหาดูใจกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเราคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมครับ ผมแก่กว่าเธอ1 ปี แฟนของผมคนนี้เป็นผู้หญิงที่สวยน่ารักมาก ทำให้มีคนชอบเธอทั้งหมู่บ้าน แต่เธอกลับมาชอบผมครับ ไม่ใช่ว่าผมจะเป็นคนหล่อเหลาหรือบ้านรวยหรอกนะครับ เหตุผลที่เธอบอกว่าเธอชอบผมก็คือ ผมเป็นคนตลกอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจดี แถมยังตามใจเธอทุกอย่างเลย ทำให้เธอเลือกผมเป็นแฟน หลังจากที่เรียนจบชั้นม.ปลาย เธอก็เข้าไปเรียนต่อในเมือง ส่วนตัวผมนั้นไม่ได้เรียนต่อแล้วครับ เพราะที่บ้านไม่มีเงินส่งก็เลยต้องออกมาหางานทำ ผมมีอาชีพขับรถสองแถวอยู่ที่ตลาด และเมื่อเธอเลิกเรียน เธอก็จะมาหาผมที่คิวรถ และซ้อนรถเครื่องเก่าๆของผมกลับบ้านทุกวัน โดยไม่อายและไม่สนคำคนนินทา ที่มักจะพูดว่าเธอได้แฟนกระจอก จนกระทั่งเธอเรียนจบแล้วก็ไปฝึกงานที่กรุงเทพ ตอนนั้นก็ยังคุยกันแทบทุกคืน บางทีก็หลับคาสาย แต่พอมาหลังๆเธอได้ทำงานจริงก็ไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกันสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังติดต่อหากันตลอดครับ เธอบอกว่าเธอไม่มีเวลากลับบ้านเลย เพราะงานค่อนข้างจะยุ่งและอยากให้ผมไปหาเธอที่กรุงเทพบ้าง แต่ด้วยสถานะการเงินของผม มันไม่ค่อยจะเอื้ออำนวย เพราะตอนนั้นที่บ้านผมเป็นหนี้ และในช่วงนั้นเขาก็กำลังจะมายึดที่นาของแม่ ผมก็เลยต้องเร่งหาเงินปิดหนี้ให้แม่ก่อน แต่ผมก็สัญญากับเธอไว้ว่า ถ้าผมสามารถจัดการปัญหาตรงนี้ได้เสร็จ ผมจะไปหาเธอทันที ผ่านไปได้ราว2 ปีกว่าๆที่ผมกับแฟนแทบไม่ได้เจอหน้ากัน มีคอสายบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ค่อยบ่อยเหมือนช่วงแรกๆซึ่งผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะจากที่เธอโพสต์ลง Facebook ผมก็เห็นว่า เธอทำงานตลอดจริงๆ กระทั่งมาถึงช่วงเทศกาลหยุดยาว ผมก็เลยถามเธอไปว่า ปีนี้จะกลับมาบ้านไหม เธอบอกกับผมว่ายังไม่แน่ใจเพราะยังไม่รู้ว่าที่ทำงานจะหยุดให้กี่วัน กลัวว่าถ้าไปแล้วจะหารถกลับยาก ผมก็เลยบอกกับเธอไปว่า ถ้าไม่ได้กลับจริงๆเดี๋ยวผมจะไปหา เพราะผมเริ่มมีเงินเก็บสะสมไว้บ้างแล้ว ผมแบ่งเงินเก็บบางส่วนไปหาซื้อแหวนทองตั้งใจว่าจะเอาไปเซอร์ไพรส์เธอในวันที่เราเจอกัน และผมเองก็ตั้งใจไว้แล้วว่า ผมจะเก็บเงินไปสู่ขอเธอกับที่บ้านของเธอ จนกระทั่งถึงวันที่รอคอย ผมก็นั่งรถจากอุดรธานีไปหาเธอที่กรุงเทพ โดยที่ไม่ได้บอกอะไรเธอล่วงหน้า พอมาถึงผมก็โทรหาเธอ แต่กลับติดต่อเธอไม่ได้ ผมจึงไปหาเธอที่หอพักที่เคยบอกไว้ แต่พอไปสอบถามดูกลับรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว อ๋อ น้องสาวคนสวยคนนั้นน่ะเหรอ ย้ายไปตั้งนานแล้วครับ น่าจะย้ายไปอยู่กับแฟนนะ คำตอบของพี่รปภ.ทำเอาผมชาไปทั้งตัว แต่ก็ยังพยายามปลอบใจตัวเองว่า พี่เขาน่าจะเข้าใจผิด บางทีอาจจะเป็นแค่เพื่อนสนิท พี่ที่ทำงานหรืออะไรก็ได้แต่ต้องไม่ใช่แฟน เพราะคนที่อยู่ในสถานะแฟนของเธอคือผม นี่พูดก็พูดนะ แฟนน้องก็ทั้งหล่อทั้งรวย ขับรถสปอร์ตอย่างหรู แถมยังทิปหนักด้วยนะ พูดไปแล้วยังเสียดายอยู่เลยอะ ว่าแต่น้องเป็นอะไรกับน้องคนสวยคนนั้นล่ะ ประโยคบอกเล่าของพี่รปภ.กลายเป็นประโยคคำสั่งให้ผมต้องเจ็บไปทั้งใจ หล่อ รวย ซึ่งสิ่งที่พี่รปภ.บอกออกมา แทบไม่มีในเบ้าหน้าและรากเหง้าของผมเลยครับ ในขณะที่ผมกำลังยืนคิดว่าจะเอายังไงต่อดี เพื่อนผมมันก็โทรเข้ามา เฮ้ย มึงอยู่ไหนอะ กรุงเทพ มึงไปทำไมวะ กูมาหาโบ มึงจะไปหาเขาทำไม นี่ก็เพิ่งเอาผัวใหม่กลับมาบ้าน เห็นว่าพรุ่งนี้จะมีงานผูกข้อมือกันด้วยนะ สิ้นเสียงการส่งสารจากเพื่อน ผมก็เหมือนคนโดนถีบหน้า และมีรถ10 ล้อมาชนซ้ำอีกที เพราะการผูกข้อมือตามธรรมเนียมประเพณีของคนภาคอีสานก็คือ การแต่งงานนั่นแหละครับ พอรู้แบบนั้นผมก็ตัดสินใจตีตั๋วกลับไปดูเองให้เห็นกับตาว่า แฟนผมเธอเปลี่ยนเป็นอื่นไปแล้วจริงหรือไม่ ซึ่งมันก็จริงครับ ผมนั่งรถมาถึงบ้านตอนเช้า และไปที่หน้าบ้านของเธอก็เห็นว่า ชาวบ้านพากันมาร่วมแสดงความยินดีกับบ่าวสาว พิธีถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายท่ามกลางความชื่นมื่นของครอบครัวเธอ ผมยังได้ยินมาอีกว่าค่าดองครั้งนี้สูงเป็นหลักหลายแสน แถมเจ้าบ่าวยังใจป้ำซื้อที่ดินเตรียมปลูกเรือนไว้เรียบร้อยแล้วด้วย ช่วงเช้าพากันผูกแขนสู่ขวัญ ตกบ่ายก็พากันไปลงเสาเอกในพื้นที่ที่จะตั้งเรือนหอ ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วโดยที่ผมไม่ทันจะได้ตั้งตัว แฟนของผมตัวติดกับเจ้าบ่าวตลอดเวลา ทำให้ผมไม่มีโอกาสได้เข้าไปพูดคุยกับเธอเลยสักคำ ตอนนั้นผมเสียใจมากครับเสียใจจนแทบเสียผู้เสียคน เพื่อนๆก็เลยลงความเห็นว่า ผมควรไปอยู่ที่อื่นก่อนเพื่อทำใจ ตอนนั้นมีพี่ชายของเพื่อนทำงานอยู่ที่กรุงเทพ และต้องการคนงานพอดี ผมจึงได้ตัดสินใจขึ้นกรุงเทพไปหลบเลียแผลใจ ในช่วงที่ผมมาทำงานอยู่กรุงเทพเพื่อนๆในหมู่บ้านก็ยังคอยรายงานสถานการณ์เป็นระยะระยะ เฮ้ยมึงกูรู้แล้วว่าทำไมแฟนมึงต้องรีบแต่ง ทำไมเหรอก็มันท้องก่อนแต่งอะสินี่แต่งยังไม่ถึง3 เดือนเลยท้องโย้แล้ว พอได้ฟังแบบนั้นผมก็ยิ่งต้องทำใจและยอมรับว่า เส้นทางรักของผมกับเธอได้จบลงแล้วจริงๆจนกระทั่งเวลาผ่านไปอีก2 เดือน เพื่อนผมก็ส่งข่าวมารายงานอีกครั้งเฮ้ยมึงรู้เรื่องแฟนเก่ามึงยัง มีอะไรอีกอะ มันตายแล้วผูกคอตายคาขื่อบ้านที่เป็นเรือนหอของมันเลยตายทั้งกลมด้วย เพื่อนเล่าให้ฟังว่าแฟนเก่าผมโดนเมียของฝ่ายชายมาอาละวาดถึงบ้าน แถมยังจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด คือฝ่ายชายอ่ะมันมีลูกมีเมียแล้วแถมยังเอาเงินเมียมันมาเปย์แฟนเก่าผมอีก เข้าขั้นฉ้อโกงเลยเพราะเขามีทะเบียนสมรสและหลักฐานครบ เธอโดนด่ากราดและประจานจนอับอาย พ่อกับแม่ของเธอก็เช่นกัน สุดท้ายเธอเลยตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเพื่อหนีความอัปยศในครั้งนี้ พอรู้แบบนั้นผมก็รู้สึกสงสารเธอจับใจเลยตัดสินใจลางานเพื่อมาร่วมงานศพและขออโหสิกรรมให้กับเธอ ในวันเผาของเธอผมตัดสินใจบวชหน้าไฟให้ เพราะมันน่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ผมจะสามารถทำให้เธอได้การเสียชีวิตในลักษณะตายทั้งกลมนั้น ก่อนจะทำพิธีฌาปนกิจจะต้องมีการผ่าท้องเพื่อเอาเด็กออก ในระหว่างที่กำลังทำพิธีอยู่ก็มีลมฝนพัดมาหอบใหญ่ จากนั้นฝนก็ตกกระหน่ำแบบฟ้ารั่วจะไม่สามารถทำพิธีเผาศพต่อได้ จนในที่สุดต้องนำร่างของเธอไปฝังที่ป่าช้าแทน ตอนที่เคลื่อนขบวนฝนยังตกหนักอยู่ พวกญาติรวมไปถึงชาวบ้านที่มาร่วมงานจึงไม่ได้เดินร่วมไปในขบวนด้วย จะมีก็แต่พระสงฆ์ที่บวชหน้าไฟและพ่อกับแม่เท่านั้นที่เดินไปด้วยกัน ในระหว่างนั้นเองผมก็รู้สึกเหมือนมีคนมาซบที่บ่า แล้วก็มีเสียงร้องไห้สะอื้นอยู่ใกล้ๆจะว่าเป็นแม่เธอก็ไม่น่าใช่เพราะเดินกันอยู่คนละฝั่ง และมันก็เป็นแบบนั้นตั้งแต่เริ่มออกเดินจนไปถึงที่ป่าช้า พอไปถึงสัปเหร่อที่ยืนรออยู่ก็พูดขึ้นมาว่า ทำแบบนี้มันไม่เหมาะนะเขายังอยู่ในผ้าเหลืองจะทำอะไรก็เกรงใจผ้าเหลืองบ้าง ตอนนั้นผมก็เอะใจอยู่ว่าลุงแกพูดอยู่กับใครแต่พอแกพูดจบผมก็รู้สึกว่าที่ไหล่มันเบาขึ้นมาทันทีคล้ายกับว่าคนที่ซบผมอยู่ได้ผละออกไปแล้ว แต่ในระหว่างที่ฝังร่างของเธอ ผมก็ยังได้ยินเสียงร้องไห้ดังอยู่ใกล้ๆตลอด กระทั่งฝังเสร็จก็ยังได้ยินและลากยาวมาจนถึงตอนที่ผมกลับมาที่วัดและเตรียมสึก จะสึกเลยเหรอ ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละครับพระอาจารย์ ถ้าพระอาจารย์จะขอให้บวชต่อให้ครบ7 วันจะติดขัดอะไรไหม มันมีอะไรหรือเปล่าครับพระอาจารย์ มีมันเลยเลิกสึกมาแล้วสึกไปกลัวจะไม่ดี งั้นก็ว่าตามนั้นก็ได้ครับเพราะมาครั้งนี้ผมก็ตั้งใจจะมาอยู่จนทำบุญกระดูกให้เธออยู่แล้วครับ ถามจริงๆนะ ยังรักยังอาวรณ์สีกาที่เสียไปอยู่ไหม ถ้าจะให้พูดตามตรงเลยก็ยังรักครับ แต่ไม่ได้รักแบบคนรักแล้ว ที่ตั้งใจมาอยู่ช่วยงานจนจบก็เพราะผมสงสารเธอมากกว่า ไม่คิดเลยว่าต้องมาเจออะไรแบบนี้ พอผมพูดจบปุ๊บอยู่ๆก็มีลมพัดมาหอบใหญ่ ทำเอาข้าวของในห้องปลิวกระจุยกระจายไปหมด ไม่เว้นแม้กระทั่งฝาบาตรซึ่งก็ปลิวมาโดนหัวผมพอดีเป๊ะ ตอนนั้นผมเห็นพระอาจารย์นั่งหลับตาไปสักพักก่อนจะพูดอะไรบางอย่าง พอเถอะโยมแค่ฆ่าตัวตายก็เป็นบาปมากแล้ว อะไรนะครับพระอาจารย์ พระอาจารย์ลืมตาขึ้นมาพร้อมกับลมที่สงบลงและท่านก็บอกกับผมว่า ในระหว่างที่อยู่ในผ้าเหลือง จงมีสติให้มากรักษาศีลให้เคร่งครัดอย่าได้เผลอวอกแวก พยายามปฏิบัติสมาธิ สวดมนต์ภาวนา และแผ่เมตตาเพื่ออโหสิกรรมให้สีกาเข้าไป จงตั้งใจทำให้ได้นะ เพื่อตัวของเธอเองทำได้ใช่ไหม ได้ครับ คืนนั้นผมกลับมาจำวัดที่กุฏิเพียงลำพัง ในขณะที่กำลังจะสวดมนต์ก่อนจำวัด ผมก็ได้ยินเสียงแฟนเก่าของผมมาตะโกนเรียกแต่ด้วยความที่ผมไม่แน่ใจ คิดว่าหูคงเพี้ยนไปเองก็เลยส่องดูที่รูประตู ปรากฏว่าเป็นเธอจริงๆด้วยครับ และจากที่ตอนแรกเธอยืนอยู่ข้างล่างไม่เห็นว่าผมกำลังส่องดู เธอก็พุ่งเข้ามาที่หน้าประตูและตะโกนเรียกผมเสียงดัง ทั้งยังเคาะประตูดัง จนกรอนแทบหลุด ตอนนั้นผมก็กลัวนะ เพราะสภาพที่เธอมาก็คือสภาพที่ไม่โสภาเอาซะเลย ผมก็เลยรีบไหว้พระสวดมนต์และเข้าสมาธิทันที แต่ตอนนั้นจิตมันก็ยังไม่สงบ ความกลัวมันยังแผ่ซ่านไปทั่วทุกอนู หลังจากที่ผมนั่งหลับตาไปได้พักหนึ่งเสียงก็เงียบไป ผมก็เลยแอบหรี่ตาขึ้นมามอง ซึ่งคราวนี้เจอเต็มๆเลยครับ เธออยู่ตรงหน้าผมในระยะประชิดใบหน้า ซึ่งห่างกันไม่ถึง1 นิ้วเลยด้วยซ้ำหนูเรียกทำไมพี่ไม่ตอบ เธอพูดใส่หน้าผมด้วยน้ำเสียงขุ่นเคือง ตอนนั้นผมเกือบจะสติหลุดแล้ว แต่ก็ยังพยายามควบคุมความกลัวและหลับตาลง ส่วนเธอก็ยังคงอยู่ในท่าเดิม ระยะเดิมและยังถามผมซ้ำๆอยู่แบบนั้น แต่ผมก็เลือกที่จะไม่ตอบครับ พยายามระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จนในที่สุดเธอก็หายไป พร้อมกับเสียงไก่ขันที่ดังสวนขึ้นมา ผมลืมตาขึ้นมาอีกทีก็พบว่า เป็นเวลา ตีสี่ แล้ว ซึ่งผมจะต้องไปทำวัดที่โบสถ์ เมื่อทำวัดเสร็จก่อนจะออกไปบิณฑบาต ผมก็เล่าให้พระอาจารย์ฟังว่า เมื่อคืนนี้เธอมาหาผมในสภาพแบบไหน ที่อาตมายังไม่อยากให้สึกก็เพราะเหตุนี้แหละ ถ้าสึกไปแล้วก็อาจจะเอาไปอยู่ด้วย เพราะจิตสุดท้ายของเขาก่อนตายหวนคิดถึงแต่คนรักเก่า จนทำให้เขาต้องการให้ไปอยู่ด้วยแบบนี้ก็มีด้วยเหรอครับพระอาจารย์ มีสิ ก็เห็นมากับตาแล้วไม่ใช่เหรอ ผมพยายามจะถามต่อ แต่พระอาจารย์บอกว่าได้เวลาบิณฑบาตแล้ว เลยต้องออกไปบิณฑบาตก่อน เส้นทางการเดินบิณฑบาตของผม ต้องผ่านทั้งหน้าบ้านของเธอ และอดีตเรือนหอของเธอด้วย ซึ่งมันก็แน่นอนครับ เธอมาปรากฏตัวให้ผมเห็นทั้งสองที่ ทั้งยังเดินตามผมมาตลอดจนกระทั่งผมมาฉันเช้า เธอก็ยังนั่งมองหน้าผมอยู่แบบนั้น เอาเป็นว่าถ้าผมลืมตาขึ้นมาเมื่อไรก็ตาม ผมจะเจอเธอมาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าทุกครั้ง อยู่ที่ว่าจะใกล้หรือไกลก็เท่านั้น กระทั่งมีอยู่คืนหนึ่งในขณะที่ผมนั่งสมาธิอยู่ในโบสถ์เพราะอยู่กุฏิไม่ไหว มีเสียงแม่ของผมมาตะโกนเรียกอยู่หน้าโบสถ์ ตอนนั้นผมก็ลืมตัวไปเผลอขานรับ พอผมขานรับเสร็จผมก็รู้สึกวูบไปเลย แล้วผมก็มายืนอยู่ที่หน้าโบสถ์คือตอนนั้นผมไม่ได้ใส่จีวรพระแล้วนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคล้ายความฝันแต่มันก็เหมือนเรื่องจริง อารมณ์เหมือนตกอยู่ในภวังค์จากนั้นแฟนเก่าของผมก็ปรากฏตัวขึ้น แต่สภาพของเธอไม่ได้น่ากลัวแล้วดูปกติดีทุกอย่าง เธอเดินเข้ามาจูงมือผม แล้วเราก็ไปในที่ที่เราเคยอยู่ด้วยกัน ผมรู้สึกมีความสุขมากครับ รู้สึกมีความสุขจนผมอยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเลยด้วยซ้ำ คือตอนนั้นผมยังเข้าใจว่าตัวเองฝัน อาจจะนั่งสมาธิแล้ววูบหลับไปประมาณนั้น ในขณะที่ผมกำลังนอนหนุนตักเธออยู่ตรงกระท่อมริมนา ที่ที่เราชอบไปนั่งเล่นกัน เธอก็ถามผมว่า พี่เราอยู่แบบนี้ด้วยกันตลอดไปได้ไหม ตอนแรกผมก็กำลังจะตอบว่าได้ แต่อยู่ๆมันก็เกิดภาพซ้อนขึ้นมา เป็นภาพบรรยากาศงานศพ มีรูปหน้าศพเป็นรูปของเธอ ภาพเหตุการณ์วันที่จะเผาร่างเธอ แต่ไม่ได้เผา และต้องนำไปฝังที่ป่าช้า ภาพที่หลวงพ่อพูดกับผมในวันที่ผมจะสึก ภาพที่เธอมายืนเรียกผมที่กุฏิ ภาพมันวนซ้ำๆจนผมได้สติและรู้ตัวว่า เธอตายไปแล้วนี่ ผมจึงลุกขึ้นมานั่งและเดินห่างออกมาจากเธอ แต่เธอก็พยายามจะคว้ามือผมไว้ และบอกให้ผมอยู่กับเธอที่นี่ ตอนนั้นผมได้ยินเสียงของหลวงพ่อดังแว่วขึ้นมาในสมอง บอกเธอว่าอโหสิกรรมให้ ขอให้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี จากนี้ขอตัดขาดกัน ตอนนั้นใจหนึ่งมันก็อยากพูด แต่อีกใจมันก็ไม่ยอมพูด ผมยืนอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่แบบนั้น จนเธอเข้ามากอดผมไว้ แต่ภาพเหตุการณ์ในวันแต่งงานของเธอก็ผุดขึ้นมา ผมจึงตัดสินใจแกะมือเธอออกและบอกกับเธอไปว่า รักของเรามันจบไปแล้ว อ้ายไม่โกรธที่เจ้าเลือกเขา อ้ายไม่โกรธที่เจ้าทิ้งอ้าย แต่อ้ายไม่อยากให้เจ้าต้องมาจมอยู่กับความทุกข์ ไปซะเถิดอีหลา อ้ายอโหสิกรรมให้ และขอมอบบุญที่อ้ายได้บวชในครั้งนี้ให้เจ้าเด้อ เมื่อผมพูดจบ เธอก็กรีดร้องเสียงดังลั่น จากนั้นก็มีแสงสว่างวาบเข้ามากั้นกลางระหว่างผมกับเธอ ผมสะดุ้งรู้สึกตัวขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ที่โรงพยาบาล รอบตัวมีแม่และพระอาจารย์ยืนอยู่ด้วย แม่ผมรีบเข้ามากอดผมไว้และร้องไห้ด้วยความดีใจที่เห็นว่าผมฟื้นได้สติ ผมมาทราบเรื่องราวทั้งหมดจากพระอาจารย์ว่าในคืนนั้นอยู่ๆผมก็หายตัวไป กระทั่งเช้าวันต่อมามีคนมาพบว่าผมลอยอยู่ในสระน้ำหลังวัด จึงพาผมมาส่งโรงพยาบาล และผมก็นอนแน่นิ่งไปถึง3 วัน 3 คืนเต็ม จนทางหมอบอกว่าถ้าวันนี้ผมไม่ฟื้น ผมก็น่าจะกลายเป็นเจ้าชายนิทรา เพราะสมองขาดออกซิเจนจากการจมน้ำ หลังจากพักฟื้นจนแข็งแรงดี ผมก็ยังกลับไปบวชต่อจนครบ7 วัน และอยู่วัดต่ออีก7 วัน เพื่ออุทิศบุญให้เธอ ซึ่งเธอก็ไม่เคยมาปรากฏตัวให้ผมเห็นอีกเลย ผมเคยสอบถามพระอาจารย์นะครับว่าตอนนี้เธอพ้นทุกข์แล้วหรือยัง พระอาจารย์ก็บอกว่ายัง แต่ด้วยกำลังบุญที่ผมส่งไปให้เธอ มันก็ทำให้เธอได้รู้ว่า เธอจะต้องอยู่ที่ไหนนั่นเอง